เลิกกวนส้นตีนซะดีด้วง มึงจะทำเหมือนมึงไม่รู้เรื่องไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ย กูไล่มึงออก
ไม่ ไม่นะคะ อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยเพราะฉันไม่เคยรู้เลยว่ารู้ว่าฉันเลือกใคร
ดีกว่าฝันดีครับอีกรอบนึงครับ
มึงหมดประโยชน์กับกูแล้ว ซึ่งมึงไม่เคยมีตั้งแต่แรกแล้ว กูไม่มีความจำเป็นจะต้องเอามึงไว้ <laughs> มึงไม่ต้องมานั่งบน
หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง
กูไม่ใช่ต้นไม้
ช่วยฟังฉันที
ไม่มีวัน มึงไม่มีวันได้สิ่งที่มึงหวังหรอก
อยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายๆ อยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งและพลาดไป หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆ
กูจะไม่มีภูเขา และกูจะไม่มีต้นไม้ทั้งนั้น มึงมันเป็นแค่ด้วง ที่หวังคิดจะหนีบเพชร สุดท้ายแล้วมึงก็ได้แค่แดกน้ำหวานไปวันๆ
ขอเป็นเพื่อนด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีซอสพริก
อุ๊ย สวัสดีนะครับเนี่ย
มึงทำอะไร เดี๋ยวกูเปลี่ยนเพลงแป๊บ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 กูเปลี่ยนเพลงก่อน
เพิ่งปิดเพลงไปเหมือนกันนะคะเนี่ย
มึงทำอะไร
น้าทำอะไรคะ
กูถามว่ามึงอะทำอะไร
นี่ได้ทำอะไรฟังเพลงค่ะ
แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อ
ใส่ชุดสภาเหรอคะ ให้
ใช่
น้าให้ใส่ชุดสภาอย่างนั้นเหรอคะ
ไม่แล้วมึงทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ย เวรออกเวรยัง
ยังค่ะ ยังอยู่ในเวรและในวอค่ะ
แล้วมึงเปลี่ยนชุดทำไม
อ๋อ มันทำไม่ได้สินะ ลูกก็ว่าอยู่ พยา
ดูไว้ซะ คือบทลงโทษของคนที่กำลังจะตาย
บทลงโทษของคนที่ไม่รู้อะไรเลย บทลงโทษของคนที่อยู่มาตั้งนานแต่ไม่ศึกษาอะไร แกะเอือยะ
บอกมึงกี่ครั้งแล้ว
โอ้ย เจ็บนะคะ อุ้ย
ชอบ
อ้อ
ชอบ ชอบ
ชอบมากๆ ความรุนแรงชอบ
ชอบโง่ ชอบความรุนแรง
เอือ
ชอบความรุนแรง อีนรก อี
อีนรกอย่างนั้นเหรอเอือ อุ้ยเสื้อหายสั่นแล้วนี่คะ
เลิกกวนส้นตีนซะดีด้วง มึงจะทำเหมือนมึงไม่รู้เรื่องไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ย กูไล่มึงออก
ไม่ ไม่นะคะ อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยเพราะฉันไม่เคยรู้เลยว่ารู้ว่าฉันเลือกใคร
ดีกว่าฝันดีครับอีกรอบนึงครับ
มึงหมดประโยชน์กับกูแล้ว ซึ่งมึงไม่เคยมีตั้งแต่แรกแล้ว กูไม่มีความจำเป็นจะต้องเอามึงไว้ <laughs> มึงไม่ต้องมานั่งบน
หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง
กูไม่ใช่ต้นไม้
ช่วยฟังฉันที
ไม่มีวัน มึงไม่มีวันได้สิ่งที่มึงหวังหรอก
อยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายๆ อยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งและพลาดไป หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆ
กูจะไม่มีภูเขา และกูจะไม่มีต้นไม้ทั้งนั้น มึงมันเป็นแค่ด้วง ที่หวังคิดจะหนีบเพชร สุดท้ายแล้วมึงก็ได้แค่แดกน้ำหวานไปวันๆ
ขอเป็นเพื่อนด้วงค่ะ
ลุกขึ้นมา
สองคนนั้นยังตีกันไม่เสร็จอีกเหรอวะอ่ะเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง
ด้วงอยากนั่งอยู่นี้ไปจนตาย ที่ต้องทำอะไรที่ผิด หรือต้องทำอะไรที่ไม่เหมาะสม
กู มีภารกิจให้มึงทำ ถ้ามึงทำไม่สำเร็จ กูจะให้มึงอยู่ แต่ พ่อกับโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ ว้า
โอ้
วขอกอดหน่อยคิดถึงจังเลย
โอ้ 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 โอ้
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยไปไหนมา
อยู่ภายในใจเป็น
โอ้
เป็นหมื่นล้าน
10 ล้านค
เป็นมือ
คำโอ้โห 10 ล้านคำเลยเหรอ
ำ 10 ล้าน แอง
กูจะให้ภารกิจมึงไอ้ด้วง
ให้ทำอะไรงั้นเหรอคะเออ โอ้ไม่ น้ำหำ
กูจะเอาตัวมันไว้
น้าจะทำอะไรเขาคะอุ๊ย
ช่วยด้วย
กูจะเอาตัวมันไว้ แล้วกูจะให้มึงอะ ไปตามล่าคนมาให้กู
ใครคะ น้าอยากได้ใครอะ
3 รายชื่อ
สามเลยเหรอโหคนเดียวยังไม่รอดเลยอะ
โจเท่าเสา
ได้ค่ะ
โมโจ
ค่ะ
ขวัญใจ
ได้ค่ะ เอามาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เริ่ม ทำ ทำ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 ปุรู
เพราะน้าเขาเหมือนน้าเขาคิดอย่าง
รู ปุรูรู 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 เดี๋ยวพี่พึ่งค่ะ มันเป็นกิจกรรมค่ะ
โอ้โหกูนึกว่าใคร
ปุรูรู ปุรูรูอ้าวน้าไปไหนอ่ะปุรูรู ปุรูรู นั่ง
ฉันจะบอก ความ
ใครอีกวะ ลืมแล้วอ่ะ อ้าว โมโจ
ฉันจะบอกความจริงให้โลกได้รู้
ถึงเวลาบูชายันแล้ว เฮ้ย เราได้เหยื่อบูชายันแล้ว เอามันขึ้นไปบนโดม เรายังไม่ได้สังเวยโดมเลยปะ ไปหิ้วมันขึ้นมา
มันเปลืองEDไหมสัตว์ถ้ามันตายเนี่ย
ฉันจะบอกความจริงให้โลกได้รู้
กูจะเล่นไหน
นางมีน ว่าเธอน่ะ พักสายตาไป4 ชั่วโมงครึ่ง
ไอ้โดมเราดิไอ้โจ
มันไม่มีเหตุผลอะไร
มึงจะเอาไปไหน
เป็นพิเศษหรอก
หัวเท้าอะ
แต่ทำไมแชท แต่ทำไม
เป็นที่อะไรกันเนี่ย
แต่ยังเท่
สกัดขากูจังเลย
สุดท้ายอ้ายเจ็บ แค่นี้แหละ
นะ
ว่าไง
มีเรื่องต่อสอง
เรื่องอะไร
ขึ้นไป
Sticky Finger ยังอยู่กับกูอีกเหรอ
ไปบอกพี่มินนี่
พี่จีนี่เดี๋ยวน้ำหอโกรธมินนี่นะ
ว่าจะอยู่จนกว่าพี่มินนี่แบบว่าจะบิน
น้ำหอมหายไปนานใช่
พูดแบบนี้
อันนี้มันเรื่องส่วนตัวกูไม่ยุ่งนะ
มินนี่ไม่รู้มินนี่เป็นบ้า
เอ้า เราทำพิธีก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่อง IGT เดี๋ยวเราก็เคลียร์ต่อเลย
เฮ้ยเอาเลยเหรอนะ
มึงนอกใจน้องสาวผีเปรตกูเหรอ
เปล่านะครับนะ
เรา ไม่ได้ทำพิธีอย่างนี้มานานแล้ว มันคือพิธีสังเวยศพหนึ่ง ที่ดูแล้วจะไม่มีประโยชน์ที่สุด เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับพวกเราทุกคน
เดี๋ยวก่อน บอกว่าอะไรนะไม่มีประโยชน์
ใช่
ไม่เนียนเหรอ
มันรู้ตัว
อื่นทับยังไม่โดนดูเลยอ่ะ ทำไมต้องทำแล้วโดนอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ยืนล้อมเครื่องสังเวย
เอาเข้าไป
อ๋อมาเล็กกึกกึย
แล้วก็ เราจะสังเวยมันด้วยการบูชายันน้ำลายของพวกเรา
เดี๋ยวค่ะผมเปียกไปหมดแล้ว
วิจารณ์ยังอยู่
จงยังไม่ตายจง
ยังไม่ตาย
เปียกไปหมดแล้ว
ฮะ น้าทำอะไรอ่ะ
นี่คือการเด้าแขน แบบทรงพลัง
จะปองร้ายหนูดิ
จงฟื้นขึ้นมา ไอตัวไร้ประโยชน์
ด้วงใครทำด้วง
เปียกไปหมดแล้วโอ้ยหัวไหล่ซ้ายก็เปียก
นี่คือบททดสอบไอ้ด้วง
หัวไหล่ขวาก็เปียก
นี่คือบททดสอบ
หนืดค่ะ
มองไปทางนั้น
ลองมอง
วิ่งแล้วกระโดดลงไป
บนฟ้าเธอจะเห็นนี้
วิ่งแล้วกระโดดลงไปซะไอ้ด้วง
ด้วงจะได้อะไรจากการกระทำครั้งนี้คะ
ความแข็งแกร่ง และก็เกียรติยศ
เกียรติยศศักดิ์ศรีงั้นเหรอ
ด้วงบินไป
แป๊บหนึ่งด้วงขอยืดก่อน
ด้วงบินไป
เจอกันในชาติหน้า
กูบอกให้มึงโดดไม่ใช่สไลด์ลง
เป็นไร
โอ้โหโง่จริงๆ กูบอกแล้วว่าให้แม่งโดด
แล้วกูไม่ยอมตาย แล้วกูไม่ยอมตาย ช่วยฉันสิวุโตะ ชุบชีวิตฉันสิวุโตะ
ตายได้ไง
มันเป็นการพิสูจน์ความแข็งแกร่ง
นี่อยากมีคนตายเพิ่ม
ในที่สุด
มีคนตายเพิ่ม
แกก็ได้ เกียรติยศ
มีคนตายเพิ่มนะ
อะไรนะไอ้วุฒิ
คนตายเพิ่มกูเห็นเลยเมื่อกี้กูเห็นกระโดดลงมาเลย
นะมีคนถังเวย
ปลุกมันขึ้นมาไอ้ครอบครัวเนี่ยไอ้ครอบครัวเอวาเนี่ยทั้งไอ้ด้วงทั้งไอ้รกอ่ะ
รกน้อยของพี่พี่จะดูแลรกน้อยเองเจ้ายับยุยี่ เจ้ายับยุยี่ของพี่ ไม่เอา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 
เขียนเบอร์ไปนะ
สภาพ
จะดูดเนอะ
เบนนี่
ว่าไงครับนะ
เว้นแฟนคนในสภาไว้สักคนได้ไหม
ไม่ใช่ โอ้โหเหลือเชื่อเลยวะ
อ้าว
ไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอจีที
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
สรุปยังไงเนี่ยน้ำหอม
นะพี่ทีเป็นคนพูด
ไม่คือถามน้านายได้เลยไม่นี่แบบยืนของไม่นี่อยู่เฉยๆตลอดอะไม่ว่าจะกับใคร
เจ็บไหมยับยุยี่ของพี่
กูบอกแล้วใช่ไหมว่ามึงอะไม่ได้เล้าใจพอที่จะให้ใครมาอยู่กับมึง
ไม่ได้หมายถึงแบบที่ล้อไม่ได้เป็นบังด้วย คือไม่นี่เนี่ยนะยืนอยู่เฉย
ๆอ้าว
แบบมันยืนสวยๆอะเก็ตไหม
โอ้โห
เช็ดเลยอยู่ข้างล่าง
โอ้โหเขายืนสวยๆแล้วแฟนแล้วไอจีทีก็เข้าไปหาเขา
ไม่ได้หมายถึง
ขัดด้วยเงากว่าเดิมแล้วทีเนี้ย
โทษจงผิด
อันนี้นะจะช่วยหนูหรือนะจะช่วยพี่ที
ไม่ใช่ก็คือนี่ไงพี่ช่วยมึงอยู่ไงแสดงว่าไอจีมันเป็นคนไม่ดี
ยังไง
กูเสียสละแล้วกันเดี๋ยวส่งมึงอะไปอยู่กับ
เรียบร้อยสะอาดแล้วนะคะ
อยู่กับ ไอ้ลก
ครับ
ไอ้ลกดูแลน้ำหอมแทน GT ที
โอ้โหโอ้โห
อันนี้ไม่ดีนะจัน
เอาถูกคน
ดูดแรงด้วยสิตัวเนี้ย
แล้วทำไงอ่ะ GT แล้วมึงแบบมึงไปจีบ
มึง
มึงก็รู้อยู่แล้วว่าเออเนี่ยเมนนี่อยู่สภาแล้วมึงจะไปแบบทำอย่างนี้ทำไมอ่ะแล้วน้ำหอมจะเหลืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ครับนะ
แบบนี้เนี่ยเด็กบ้านกู
กูไม่คิดเลยนะว่ามึงจะเป็นคนอย่างเงี้ยทำดีทำดีทำดีมากเกินไปแล้วนะไอ้ GT มึงก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำหอมเป็นน้องรักกู
อะไรนะพี่
ทำดีทำดีแล้วทำดีแล้วทำต่อไปนะทำต่อไป
อาบเข้าหน้านะไอสัตว์
แม่งเอ้ยกูไม่ไหวแล้วจริงๆโมโหว่ะ
เมื่อกี้จงมันตั้งใจต่อยนะแต่ผมบังไว้ครับ
แทนหนูเลยใช่ไหม
ใช่กูโมโหแทนน้ำหอมเลย
แบบว่าโกรธขั้นสุดเลยใช่ไหม
เชี่ยเอ้ยทำดีแล้ว
อย่างนี้ต้องจัดการแล้วนะ
ไล่ออก
หมายถึงน้ำหอม
มึงออกไป
ไอ้จานจะเร็วไปไหนเนี่ย
เปลี่ยนชุด
มึงออกไปไอ้จงมึงออกไปมึงอะ
อ๋อออกพายพา GT เปลี่ยนชุดเหรอครับ
หมายถึงมึงอะพามึงเองอะปะออกไป
ไม่จานไม่เอานี่จาน
น้ำหอมเรื่องแบบเนี้ยมันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดก็ได้เว้ย
ยังไง
คนเวลามันอยู่ในส้วมนานๆอ่ะมันก็ต้องเบื่อที่จะเข้าห้องน้ำเป็นธรรมดาจริงไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับส้วม
ก็มึงพูดอ่ะอุ้ยนี่กูช่วยมึงนะ
เหมือนหนูโดนด่าเลยตะกี้
กูพี่มึงนะอีเวน
เอ้ยนะพูดจาไม่พอ
มึงนามสกุลอะไร
ใช่เหรอ หนูไปเปลี่ยนก็ได้
มึงนามสกุลอะไร
ไม่
ไหนเช็คบัตรหน่อยดิมึงนามสกุลอะไร
อุ้มแบบอุ้มธรรมดา
กูเกลียดคนตระกูลนี้
หนูก็นามสกุลนี้
นะครับ
ว่าไงมึงนามสกุลอะไร มึงอีกคนเหรอ
เดี๋ยวนะ
กูถามว่ามึงนามสกุลอะไร
เอ๊ะเดี๋ยวแฮปปี้ครับ
รอดตัวไป
เห็นได้เลยอ่ะ
นะอย่าพานสิ
นี่ดูท่าดิ
น้อง
เอ๊ะกูอุ้มใครเฮ้ยลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะนางมณี เหม่งจ๋ายหลบไปเลยนะ แกหลบไปเดี๋ยวนี้นะนางชะนีขาสั้น
เฮ้ยนะใจเย็น
แม่งไอ้ห่า นี่ถ้าเกิดว่าแม่งยืนเรียงกัน3คนอยู่ในสภานะไอ้เหี้ย กูนึกว่าซัมเมอร์
มันก็ส่วนสูงปกติเปล่า
ต้องมันมี2คนหนึ่งเท่าน้ำหอมมานะ
กูนึกว่าโปสเตอร์ซัมเมอร์ไอ้เหี้ยมีทั้งไอ้ด้วง มีทั้ง เมนี่และมีทั้ง มะลิไอ้เหี้ย
เอาขวัญใจด้วยอีกคน
เอามาต่อกัน4คนเท่าน้ำหอมมานะ
จริง
แดดนี่ลูก
น้ำหอมสูงสุดในสภาและแม่งสูง178อ่ะ
อ้าวผิดคน
อันนี้จริงครับอันนี้
อะไรหนูสูง162ดูบัตรประชาชนหนูได้นะ162นะอย่ามั่ว
หนูสูง162ทำตัวเป็นเด็กทั้งที่ ชอบยืน ทำไมมึงจะทำไมกูวะฮะไอ้น้ำหอมมึงไม่รู้เหรอว่าอำนาจทั้งหมดอ่ะมันอยู่ที่ไหน
ที่ไหนครับ
ดวงช่วยด้วย
เรียกกูว่า พลเอกเดี๋ยวนี้
พลเอกที่สวน
เอาไอ้ยีนไอ้สัตว์
หนูขอโทษหนูผิดไปแล้ว
มึงอย่าไปยืนข้างๆไอ้ด้วงมึงหลบมันนิดเดี๋ยวนี้เลยนะสงสารปมด้อยมัน ไอ้เหี้ยคอเลยเก้าอี้มันนิดเดียวเอง
ที่ เหมือน เรียกว่าอะไรไอสาวลากถนนยืนคู่กับต้นไม้อะ
แป๊บนึงผมขอสูบบุหรี่แป๊บนึงนะคนดู
ด้วงไม่ใช่เรื่อง
พี่ชาร์
ครับ
ไม่ว่าไม่ได้มองพี่ผิดไปเหรอ
เฮ้ยไอโจกูฟังเพลงแล้วกูอยากเป็นนักร้องว่ะ ไอ้ด้วง
มา ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
ไอ้เตี้ย
มา
ไอ้เปรต ไอ้โจกูว่ากูเป็นนักร้องได้ว่ะ สายตาแบบเนี้ย คงดูเจ้าเล่ห์ไป ท่าทางแบบเนี้ย คงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจ มึงคิดว่าไงโจ โจ เอาไอสัตว์มือกันหมดเลยเหรอ ไอ้โจ เฮ้ยมีใครอยู่บ้างเนี่ย
ค่ะนะ
ครับ
มึงว่ากูเป็นนักร้องได้ป่าวะ
ขอหนึ่งซิงเกิลค่ะ
เธอยังสงสัยใน ฉัน และยังไม่เชื่อใจกัน
ใจแหละเมื่อกี้ใจ
รั่วกับท่า
น้าร้องเพลงอะไรอะคะ
มึงไม่เคยฟังเหรอไอสัตว์
ไม่เคยอะค่ะ
มึงเคยดูพี่ไม่หล่อลวงป่ะ
อ๋อเคยค่ะ ที่เป้ยปานวาดเป็นนางเอกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ที่เป้อารักษ์เป็นพระเอกอะไอเป็นเฮียอะไรในอีเมโล
หนูเป็นคนสวยค่ะหนูไม่ได้เป็นเฮีย
โอ้โห กล้าพูด แล้วไฟตะกี้แฟนกูเป็นไงบ้าง
กิฟฟินชนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอโทรถามก่อน
แต่เขาบอกว่าผมทิ้งพวกขยะแล้วครับผมไม่อุ้ม
โอ้โห <laughs> ไอจีทีมึงจะทำยังไงเอาแล้วมึงจะเอาไงเนี่ยสรุปเรื่องน้ำหอมอ่ะ
ฮะเอาไงครับนะ
จะเอาไง
ก็เอาอยู่แบบเดิมนะ
ไม่ ก็ที่มึงกระซิบกูอ่ะที่มึงบอกว่ามึงแบบเบื่อแล้วอ่ะ
น้ายังไม่ได้พูด
อะไรได้ยินว่าอะไรเบื่อเบื่อ
ก็จีทีมันบอกว่าเบื่อแล้วอ่ะ
เบื่ออะไรนะ
ไอ้สัตว์ทุกวันน่ะทุกวันน่ะลืมตาขึ้นมาไอ้เหี้ย ประเทศอื่นเขาเก็บเสาไฟฟ้าลงดินหมดแล้ว
เราพูดถึงประเทศไทยแหละ
แม่งลืมตาขึ้นมา เจอเสาอีก และเสือกเป็นเสาที่ถูกเยี่ยวใส่ด้วยมีกลิ่น
แสดงว่าห้องนอนติดหน้าต่าง
เอ้ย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 เอาเฮ้ยเฮ้ย
หนูขอโทษ
อะไรวะไอ้ด้วง
ค่ะ
กูจะให้ภารกิจมึง กูจะเป็นนักร้องและมึงจะต้องทำให้กูเป็นนักร้อง
ได้ค่ะ
ก็ฉันรู้ ว่าเย็ดกับเขาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ฉันรู้
ยังไง
ว่าเธอคงเป็นเมียเขา
เมียเขาเมียเขา
แต่ฉันขอ
ขอ
คำต่อไปมันอาจจะรุนแรง
ร้องได้ไหม
ได้พูดมาเลยค่ะต้องรับได้ แต่ฉัน
ผมว่ามันรุนแรงตั้งแต่ท่อนแรกแล้วนะ
แต่ฉันขอ
จังหวะรอจังหวะรอ
ยังไง
ไม่เอาละกูเลิกเป็นนักร้องดีกว่า กูว่ากูไปเป็นในนี่ดีกว่า เปิดพิพิธภัณฑ์สัตว์หายาก มึงคิดว่าไง
มาได้ค่ะ
เริ่มจากตัวแรกเลย
มา ตัวแรกนั่นก็คือ
มนุษย์แคระ ไม่มีที่ไหนในโลกหรอก
น้ำหอมแรงเกิน
ไม่มีที่ไหนในโลกหรอกที่มันจะเลยเก้าอี้มาแค่คอ ถูกต้องไหม
หมายถึงใครเหรอคะนะ
มันจะมี
นะไม่ได้หมายถึงด้วงหรอกหนูว่านะ
สามสหายสีน้ำเงิน เมนี่ด้วงและมะลิ
นะไม่ได้ว่าด้วงเลย
กูทนไม่ไหวแล้วกูทนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูทนไม่ไหวแล้ว สัตว์เอ้ยแป๊บนึงกูอันเยี่ยมมานานนะแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เหมือนตอนนี้เรากำลังล้อมวงตัวอะไรสักอย่าง
เก็บกด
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 ไอ้วุฒิมึงต่อยน้าทำไมไอ้วุฒิ ไอ้วุฒิมึงต่อยน้าทำไมอ่ะ
ชวนกันไปกินแล้ววะ น้ำหอมหนูจะชวนกันไปกินตรงนี้เลยเหรอลูก เมื่อกี้พี่ได้ยินนะหนูบอกว่าไปกินกันไหม
ไม่หนูถามว่ามีข้าวไหม เอ๊ะหูฝาดหรือเปล่า
บ้า
พี่เป็นโรคหูฝาดแล้ว
บ้าพี่หูดีจะตายพี่แบบไม่น่าฟังเพี้ยนนะ
หนูไม่
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.